สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Teams ด้วย User ของโรงเรียน โดยเข้าใช้งานผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ iOS และ Android โดยเข้าไปที่ Store ของเครื่อง กดค้นหาโปรแกรม Microsoft Teams กดติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams กดเปิดใช้งาน กด Sign In จากนั้นกรอกรหัสนักเรียน ตามด้วย @sathit.buu.ac.th กด Sign In โดยรหัสการเข้าใช้งานนั้นมาจากตัวอักษรชื่อภาษาอังกฤษ 2 ตัวแรกของนักเรียน ตามด้วยแอทและเลขบัตรประชาชน 5 ตัวหลัง ยกตัวอย่างเช่น ชื่อ สาธิต พิบูลบำเพ็ญ และมีเลขบัตรประชาชน 5 ตัวหลังคือ 25257 จะได้เป็น SA@25257. จากนั้นนำรหัสที่ได้มากรอกลงในช่อง Password กด Sign In ในส่วนของระบบ iOS ให้กดยอมรับการแจ้งเตือน และกดอนุญาตให้ใช้ไมโครโฟน กด Next กด Next และกด Got it เราสามารถใช้โปรแกรม Teams สำหรับการเข้าเรียนออนไลน์ได้แล้วค่ะ